สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติกรุณามา ร่วมงานของเราวันนี้นะฮะ ปกติตอนที่เรานึกถึงธปท.แบงก์ชาติเนี่ยนะฮะเราก็จะอาจจะนึกถึงว่า แบงก์ชาติเป็นคนที่ มีประชุมดูแลว่าดอกเบี้ยควรขึ้นควรลงดูเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเป็นยังไง ออก กฎเกณฑ์ต่างๆดูแลพวกธนาคารพาณิชย์นะฮะควบคุมไม่ให้มันเกิดปัญหาไม่ให้เกิดวิกฤต มีเรื่องกรอบเงินเฟ้อนะฮะ มีจัดงานสัมมนาวิชาการอะไรต่างๆนะ ทำผลงานวิชาการนะฮะสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะฮะไม่มากมายนะครับเรื่องเงินเฟ้อตัวเลข จี ดี พี จี ดี พี อะไรต่างๆ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยอันหนึ่งที่ เป็นเป้าประสงค์เนี่ยของธนาคารแห่งประเทศไทยในการทำงานเนี่ยทุกอย่างที่เราทำเนี่ย จริงๆแล้วก็คือเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนี่ย โดยส่วนรวมเนี่ยนะครับ กินดีอยู่ดีนะฮะและอย่างยั่งยืน เลยไอ้เรื่องที่ของที่อยู่ใน กฎหมายของเรานะฮะที่จะต้องดูแลตามหน้าที่เนี่ยเรื่องเสถียรภาพอะไรต่างๆเนี่ย เสถียรภาพทางการเงินทางราคา ทางสถาบันการเงินทั้งหมดเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ มีการนะฮะชีวิตของคนเนี่ยมีความกินดีอยู่ดีเนี่ยมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแล้ว มันต้องมีอะไรเนี่ยเพื่อจะให้ชีวิตของ คนไทยเนี่ยนะครับ มีความกินดีอยู่ดีมีความเป็นอยู่เนี่ยที่ที่ดีขึ้นนะอย่างยั่งยืนซึ่งอันนี้เราก็ต้องขอย้ำนะว่าตอนที่เราพูดถึงเรื่องความกินดีอยู่ดีเนี่ยของประชาชนชาวไทยเนี่ยเราต้องพูดถึงส่วนรวมนะฮะไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องเน้นเรื่องของความว่ายั่งยืนนะเพราะหลายอย่างเนี่ยหลายทีเนี่ยบางทีที่มันมีอะไรออกไปว่าทำไมถึงแบงก์ชาติไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะบางทีเนี่ยเราก็ต้องชั่งระหว่างกลุ่มนี้กับกลุ่มนั้นเพื่อจะให้ดูว่าไอ้ส่วนรวมเนี่ยมันไปได้โดยดีแล้วก็ต้องดูเรื่องว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรที่ทำเฉพาะในระยะสั้นสร้างผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์นะฮะแต่เป็นอะไรที่มัน จะช่วยในเรื่องของความระยะยาวและความยั่งยืนได้จริงๆ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วแล้วแล้วดังนั้นเนี่ยมันมันไอ้ความกินดีอยู่ดีความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยมันต้องมีอะไรเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะของแน่เอ่อมันมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ความปลอดภัยความที่เราสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเอ่อ เอ่อ มีหลายมิตินะฮะแต่ตัวเนี้ยนะโดยความที่เราเป็นธปทเนี่ยผมอยากจะขอไปพุ่งนะฮะที่เรื่องที่เกี่ยวกับทางด้านฝั่งการเงิน หรือเรื่องอะไรเนี่ยทางฝั่งการเงินเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับมีความกินดีอยู่ดี ซึ่ง คงหนีไม่พ้นนะฮะสองเรื่องด้วยกัน อันแรกเลยเนี่ยก็คือยังไงยังไงเนี่ย รายได้คนเนี่ยก็ต้องเพียงพอ นะฮะรายได้คนก็ต้องเพียงพอเพียงพอสำหรับรายจ่ายนะฮะเอ่อโดยรวมนะอาจจะมีบางช่วงใช่ที่รายได้ไม่พอก็ต้องไปกู้มาอะไรต่างๆแต่ในภาพรวมเนี่ย ถ้าเราจะมีชีวิตความเป็น ความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยยังไงก็ต้องมีรายได้ที่เพียงพอสำหรับรายจ่าย ซึ่งถ้าดูในภาพรวมของประเทศเนี่ย เราก็จะเห็นว่า รายได้ของประเทศเนี่ยมันก็โตช้าลงจริงๆนะฮะถ้าเราดูศักยภาพ ของการเติบโตเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะฮะจากเดิมที่เคยอยู่ที่เนี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ช่วงหลังจากที่ดูจากตัวลงตัวเลขอะไรต่างๆสะท้อนเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราเจอหลักๆก็เป็นเรื่องของประสิทธิภาพแรงงานที่ไม่ค่อยตัวควบคู่ไปกับนะฮะอัตราการเติบโตของแรงงานที่มันชะลอลงเนี่ยก็เห็นว่าศักยภาพจริงๆของ การเติบโตของเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณบวกลบนะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพนี้ความหมายคือว่าเราสามารถผลิตได้เท่าไหร่นะ บางช่วงนะฮะเศรษฐกิจอาจจะดีเราอาจจะสามารถโตสูงกว่านั้นได้นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าแบบมันผลิตได้อีกประมาณเท่านี้นะฮะแนวโน้มการเติบโตก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ปรับนะฮะต่างๆสิ่งต่างๆทางฝั่งเรื่องของโครงสร้างเนี่ยให้ดีขึ้น เราถามว่าไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ นี่มันพอไหม คำตอบสั้นก็คือก็ก็ไม่พอ สามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอัตราการเติบโตที่เราเห็นในประเทศที่เขารวยๆกันแล้ว อย่างประเทศอย่างพวกเกาหลงเกาหลีนะฮะ แต่เราเนี่ยในฐานะประเทศที่รายได้ยังต่ำอยู่เนี่ยนะครับ เอ่อนี้ที่จะมีการเติบโตในระยะยาวอย่างยั่งยืนที่สูงกว่านี้นะครับ และอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราโตเนี่ยนะฮะหรือไอ้ไอ้ที่โตมาในอดีตเนี่ย ถ้าดูด้วยว่า ประโยชน์นะฮะ หรือหรือ ที่ได้จากการเติบโตนี่ไปตกที่ไหนเนี่ยก็จะเห็นว่าจะ ค่อนข้างมีการกระจุกตัวนะฮะไม่น้อย กระจุกตัว ถ้าดูเทรนด์ระยะยาวนะฮะแล้วดูว่าเศรษฐกิจเนี่ย มีการเติบโตเนี่ยเท่าไหร่นะฮะจะเห็นว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยการเติบโตของ รายได้ของของของแรงงานต่างๆเนี่ยเทียบกับหมวดอื่นๆเช่นเนี่ยกำไรบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแหลกนะฮะ แล้วก็กระจุกตัวเนี่ยในแง่ของกลุ่มด้วยนะฮะเราก็เห็นนะช่วงหลังโดยเฉพาะเนี่ย ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยทั่วถึงนะครับ จะมีบางกลุ่มนะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรายได้สูงเนี่ยที่จะได้อานิสงส์จากการฟื้นตัวที่สูงกว่า การบริโภคที่เห็นที่ฟื้นในภาพรวมเนี่ยก็กระจุกจุกตัวอยู่ในกลุ่มที่ รายได้สูงนะฮะเหมือนตัวเลขที่โชว์เนี่ยว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคที่โตขึ้นมาเนี่ย นะฮะในหกปีที่ผ่านมาเนี่ยมาจากการบริโภคของเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มรายได้ที่สูงนะก็สะท้อนเนี่ยว่าไอ้การฟื้นตัวเนี่ยมันไม่ค่อยทั่วถึง ไม่ทั่วถึงในแง่ครัวเรือนแล้วก็ไม่ทั่วถึงในแง่ของกลุ่มด้วยนะครับเพราะว่าภาคธุรกิจเนี่ยเราก็เห็นการฟื้นตัวที่แตกต่างกันมากนะฮะระหว่างภาคต่างๆหลายภาค ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันฟื้น ส่วนหนึ่งก็ มาจากการที่มันมี อุปสงค์แต่ทั้งทั้งเรื่องของ โครงสร้างและทั้งทางเรื่องของวัฏจักรนะฮะที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะหลายภาคก็เจอนะครับเ, เรื่องของการแข่งขันนะโดยเฉพาะจากจีนที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมนะเลยมันทำให้อานิสงส์ของการฟื้นตัวเนี่ยรอบนี้อาจจะไม่ดีเท่ารอบก่อนๆอันนี้ก็เป็นภาพในประเทศ ที่แบบโดยรวมแล้วเนี่ยประเทศเนี่ยรายได้ก็ฟื้นก็ไม่ค่อยที่จะเร็วนัก ถ้ามาดูในภาคอีสานนะฮะเราก็จะเห็นนะฮะ ปัญหา เรื่องของว่ารายได้เนี่ยที่มันโตเนี่ย ช้า ไม่พอสำหรับรายจ่ายนะฮะเช่นเดียวกันนะครับเราเห็นแกปนะฮะระหว่างรายได้กับรายจ่ายเนี่ยของครัวเรือนอีสานเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะ สูงสุดนะฮะเป็นแกปที่สูงสุดเทียบกับภูมิภาคอื่นๆนะครับ เราเห็นครัวเรือนนะฮะในอีสานที่พึ่งพานะครับเงินช่วยเหลือเนี่ยครับมากที่สุดนะครับ เป็นระดับต้นๆนะครับแล้วก็อีกอันที่เราเห็นก็คือครัวเรือนในภาคอีสานเนี่ยนะแล้วก็แรงงานเนี่ยที่อยู่ในภาคเกษตรเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุด ซึ่งการที่อยู่ในภาคเกษตรเนี่ยที่สูงขนาดนี้มันทำให้รายได้เนี่ยโอกาสที่จะเติบการเติบโตของรายได้เนี่ยมันก็ สูงไม่มากนักนะฮะ ดูจาก การที่รายได้เนี่ยมันพึ่งรายได้เนี่ยได้เพียงหนึ่งรอบต่อปีนะครับ แล้วก็ เกษตรกรที่อยู่ในเขตชลประทานเนี่ยก็เป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า ผลิตภาพนะฮะของเกษตรนะฮะก็ก็ต่ำนะครับ ถ้าดูนะฮะเทียบของไทยเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่า ผลิตภาพของแรงงานในภาคภาคเกษตรนะฮะก็ก็ถือว่าต่ำกว่าประเทศอื่นๆที่มา แล้วนอกจากรายได้นะฮะที่ต่ำเนี่ย อีกองค์ประกอบหนึ่งของความกินดีอยู่ดีเนี่ยที่จะที่สำคัญเนี่ยก็คือของหน้าที่เป็นหัวเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ในเรื่องของข้อเสวนาเนี่ยก็คือเรื่องหนี้สินนะฮะ ของครัวเรือนต่างๆเนี่ยก็ต้องน้อยกว่าทรัพย์สินนะครับ เราทราบดีว่าในประเทศตอนนี้หนี้สินต่อครัวเรือนนะครับถ้าดูเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงสูงกว่าที่เราอยากจะเห็นอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเกือบเกือบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ เอ่อแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็ทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันยากกว่าที่อื่น ที่เราเห็นที่เป็นประเทศอื่นที่เขามีหนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ย ก็คือ สัดส่วนของหนี้เนี่ยที่มันเป็นหนี้ที่ไม่ได้สร้างรายได้ ไม่ได้มีทรัพย์สินหนุนหนุนหลังนะพูดง่ายๆก็เป็นพวก credit card กับ P-loan เนี่ยค่อนข้างสูง นะครับประเทศอื่นที่เขามีหนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ยมันจะมีเป็นหนี้พวกหนี้ครัว หลักๆก็เป็นพวกหนี้กู้มาซื้อบ้านนะยกตัวอย่าง พวกนี้ข้อดีก็คือว่าถ้าราคาบ้านต่างๆอะไรมันเพิ่มขึ้นเนี่ยไอ้ฐานะการเงินของโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะอยู่มีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเนี่ยมากขึ้นเทียบกับหนี้ที่คุณมี แต่บ้านเราเนี่ยหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นหนี้เนี่ยของที่มันไม่มีอะไรมา back เป็นหนี้ unsecure นะฮะ เลยวิธีที่จะแก้จริงๆเนี่ยต้องทำให้รายได้ยังไงเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้การแก้เนี่ยมันยาก ใช้เวลา ไม่มี ไม่มี magic solution ที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้เร็ว ถ้าดูนะฮะและภาระหนี้เนี่ยในเรื่องที่เราจะมาคุยวันนี้นะครับในภาระหนี้เรื่องของเกษตรกร นะฮะก็เป็นปัญหาที่หนักเป็นพิเศษนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะครับเกษตรกรเนี่ยในภาคอีสานนะครับเป็นที่มาของทำไมถึงเราเลือกหัวข้อนี้นะครับมาเป็นหัวข้อสัมมนาวันนี้นะครับตัวเลขผมขอไม่เล่าเดี๋ยวทาง ช่วงต่อๆนะของเสวนาเนี่ยคงคงได้ขยายความในเรื่องนี้ให้อย่างชัดเจนและกระจ่าง เลยถ้าถามว่าไอ้สององค์ประกอบเนี่ยสำคัญนะที่มัน need เนี่ยที่จะมีเนี่ยเพื่อจะให้คนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ที่ดีเนี่ยก็คือหนึ่ง รายได้เนี่ยก็ต้องมากกว่ารายจ่ายและสองหนี้ก็ต้องน้อยกว่าสินทรัพย์พูดง่ายก็คืออยู่ต้องมีความมั่งคั่งมีความมั่งคั่งพอนะครับ จ่ายหนี้ได้มีความมั่งคั่งที่จะให้สำหรับลูกหลานอะไรต่างๆ แล้วต้องทำอะไรนะเพื่อจะให้เห็นตรงนี้ ให้ตรงนี้เกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าเราดูนะฮะคงต้องเริ่มด้วย ภาพรวม นะฮะเออตัวกราฟขอใช้เวลานิดหนึ่งที่จะสะท้อนปัญหามันก็เป็นกราฟดูง่ายๆเนี่ย ก็คือพล็อตเรื่องของรายจ่ายของครัวเรือนในภาคอีสานนะฮะเทียบกับรายได้นะฮะ ของครัวเรือนในภาคอีสานรายได้ที่มาจากการทำงานนะฮะอันนี้ก็ไม่รวมพวกสวัสดิการสวัสดิการที่เราเห็น สองเส้น นะฮะ ก็เห็นชัดนะฮะจากไอ้กราฟเนี่ยผมว่ามันเห็นได้ชัดเลย ว่า ตัวนี้มันจะฟ้องว่ามันมีอะไรบ้างที่มันควรทำและอะไรเนี่ยที่มันไม่ควรทำแล้วผมว่ามันฟ้องอย่างน้อยเนี่ยสามประเด็นเนี่ยชัดๆ หนึ่งนะฮะ ก็คือปัญหาเนี่ยปัญหาที่แบบ รายจ่ายมันสูงกว่ารายได้เนี่ย มันอยู่กับเรามายาวนานแล้ว เป็นอะไรที่มันอยู่มาอย่าง ยาวนะฮะ ไอ้กราฟนี้กลับไปเนี่ยเอ่อสิบปีนะฮะแต่ผมเชื่อว่าถ้าลากกลับไปนะเราก็เห็นภาพเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง สอง ปัญหาเนี่ย หนักขึ้น นะพอเห็นส่วนต่างเลยแกปเนี่ยระหว่างรายจ่ายกับรายได้เนี่ยนะมันถ่างขึ้น นะฮะอีกนะจากเดิมนะถ้าเราเห็นท่านท่านเห็นเนี่ย สิบปีก่อนเนี่ยนะฮะรายจ่าย หมื่นห้าพัน รายได้ หมื่นสองพัน นะฮะตอนนี้กลายเป็นแกปเนี่ย ต่างกันนะฮะสูงขึ้นอยู่ที่มาเนี่ยที่เรียนเนี่ยประมาณ ห้าพัน นะฮะแล้วเราก็เห็นเนี่ยอัตราการเติบโตนะฮะ ของรายจ่ายที่สูงกว่าอัตราการเติบโตของรายได้นะเลยปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าอยู่มานาน แต่หนักขึ้น แล้วตัวนี้มันสะท้อนประเด็นที่สามด้วย ก็คือว่าถ้ามันมีแกปเนี่ยระหว่างรายจ่ายกับรายได้อย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาก็หนีไม่พ้นก็คือหนี้ เลยถึงแม้นะฮะเราจะแก้ปัญหาหนี้ ที่มีอยู่ปัจจุบัน ก้อนหนี้ที่เป็นมรดกในอดีตเนี่ยเราแก้กรรมเก่าเนี่ยได้ แต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องของรายจ่ายกับรายได้เนี่ย ไอ้ปัญหาก็ไม่จบ เพราะมันก็จะมีหนี้ใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วมันสะท้อนเนี่ยว่าท้ายที่สุดที่เราจะแก้ปัญหาหนี้ อย่างยั่งยืน นะยังไงยังไงเนี่ยต้องกลับไปแก้ให้ครบวงจรก็คือต้องแก้ปัญหาของเรื่องรายจ่ายแล้วแก้ปัญหาของเรื่องรายได้เนี่ยให้ได้ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอยู่แก้ไปนะแก้ไอ้สต็อกกรรมเก่าอะไรได้กลับไปเนี่ยไอ้หนี้ใหม่มันก็ยังจะมาและปัญหามันก็จะไม่จบนะ ก็เลยเป็นที่มานะของว่าใน องค์ประกอบของ solution นะหรือส่วนหนึ่งของ solution แล้วกันเนี่ยที่จะแก้เรื่องของปัญหาของ ของเรื่องความกินดีอยู่ดีเนี่ยให้อย่างยั่งยืนนะฮะ ก็ต้องดูให้ครบ ในทุกด้าน นะฮะ ครบทั้งรายจ่าย ครบทั้งฝั่งรายได้แล้วก็สุดท้ายนะฮะของแน่หนีไม่พ้นก็ต้องแก้ปัญหาหนี้สินนะแล้วถ้าไม่ทำให้ครบเนี่ยนะฮะ ปัญหามันก็จะไม่ถูกแก้อย่างยั่งยืน อันแรกเลยที่สำคัญนะฮะผมว่าเนี่ยก็คือหนีไม่พ้นโดยเฉพาะถ้าเราดูกราฟอันที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ เราจะเห็นว่าไอ้ช่วงหลังเนี่ยรายจ่ายเนี่ยมันเริ่มวิ่งเร็วขึ้นถ้าถามว่าไอ้นี่มาจากอะไร มันก็มาจากค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น มาจากเงินเฟ้อที่สูงขึ้น และในการที่จะดูแลเนี่ย ให้รายจ่ายเนี่ยมันอยู่ในระดับที่มันมันเหมาะสมมันไม่สูงเกินไปเนี่ย หน้าที่ของทางธปท.เองที่สำคัญหนีไม่พ้นที่เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเนี่ยหนี้สินให้มันอย่างยั่งยืนได้เนี่ย ก็คือต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพของราคา ต้องดูแลไม่ให้เงินเฟ้อเนี่ยนะและค่าครองชีพเนี่ยของคนเนี่ยมันสูงเกินไป ถ้าถามว่าทำไมถึงแบงก์ชาติเนี่ยแบบเหมือน obsess หรือ fixate เนี่ยกับเรื่องของเงินเฟ้อทำไมถึงอยู่ให้ความสำคัญกับนี้เยอะขนาดนี้ตอนนี้เงินเฟ้อก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรนะ มันก็เป็นเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยอันแรกเนี่ย มันเป็นอะไรที่กระทบทุกคนกระทบความเป็นอยู่ของทุกคนนะฮะ ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ มันก็กระทบต้นทุนของท่าน แต่ถ้าเป็นครัวเรือนก็กระทบค่าครองชีพของท่าน และที่สำคัญ ในแง่ครัวเรือนที่ถูกกระทบเนี่ยครัวเรือนที่จะถูกกระทบเยอะสุด ในเรื่องของเงินเฟ้อค่าครองชีพเนี่ยปัญหาของค่าครองชีพเนี่ยจากเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นครัวเรือนรากหญ้า นะฮะถามว่าทำไมเพราะว่าครัวเรือนที่เป็นรากหญ้าเนี่ย จะไม่มีสินทรัพย์ คือครัวเรือนที่มั่งมีมีสินทรัพย์ปกติเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะฮะไอ้มูลค่าของสินทรัพย์อะไรต่างๆมันก็ช่วยเพิ่มขึ้นไปด้วย นะฮะ ช่วยลดภาระของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นแต่ครัวเรือนที่รากหญ้าเนี่ยนะครับจะไม่มีไอ้ ตัว cushion ตรงนี้นะฮะในการดูแลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญในการที่จะดูแลเรื่องของครัวเรือนที่เปราะบางนะจำเป็นที่สุด อันที่สองที่สำคัญในเหตุผลที่เรา อย่างไงยังไงเนี่ยเรื่องเสถียรภาพราคาเนี่ยมันสำคัญก็คือว่า เงินเฟ้อมันขึ้นแล้วเนี่ยมัน วันที่ขึ้นแล้วแบบเครื่องยนต์มันติดเนี่ยมันเอาลงได้ค่อนข้างยากนะเราก็เห็นตัวตัวอย่างจากต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยที่วันที่แบบคนมันเริ่มเชื่อว่าเงินเฟ้อมันมาแล้วมันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยการคาดการณ์เงินเฟ้อมันเริ่มไปเนี่ย มันทำให้วงจรของเรื่องของของของเงินเฟ้อนะครับค่าแรงขึ้นต้นทุนขึ้นสินค้าราคาขึ้นพวกนี้มันจะเริ่มติดนะฮะและการที่จะปรับมันก็จะลำบาก เห็นได้จากต่างประเทศนะประเทศพัฒนาเนี่ยที่ถึงตอนที่เขาเงินเฟ้อเขาขึ้นเนี่ยมันจะลงเนี่ยมันใช้เวลามันหนืดนะฮะ และอีกอย่างที่เราเห็นในเรื่องเงินเฟ้อนะฮะถึงแม้เนี่ยเราอาจจะดู ในแง่ตัวเลข ตัวเลขเงินเฟ้อที่ช่วงหลังอาจจะดูต่ำเนี่ย แต่มันไม่ได้หมายความว่าราคาเนี่ยมันลง เงินเฟ้อวันที่มันเกิดเนี่ยนะฮะแล้วราคามันขึ้นเนี่ย เราไม่ได้เห็นราคามันลง นะฮะราคามันก็ขึ้นค้างเติ่งอยู่อย่างเงี้ยนะฮะค่าครองชีพของคนก็ค้างเติ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ราคาเนี่ยของสิ่งอาหารอาหารที่เราทุกอย่างของที่เราบริโภคต่างๆไข่ไก่หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเงินเฟ้อมันขึ้นราคาขึ้นแต่ตอนนี้เงินเฟ้อมัน ชะลอลงมาไม่ได้ความว่าราคามันลงนะค่าครองชีพมันลงคนก็เลยรู้สึกเนี่ยว่ามันมีความลำบากก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะ ที่ว่าเรื่องเสถียรภาพราคาเนี่ยเป็นอะไรที่เราชะล่าใจนะฮะไม่ได้เราต้องใส่ใจ เพราะอย่างที่เรียนถ้าเราดูกราฟเมื่อกี้นะฮะเราเห็นเนี่ยไอ้ของครัวเรือนของภาคอีสานรายได้ค่อนข้างแฟลตแต่ช่วงหลังเนี่ยรายจ่ายที่มัน โตขึ้นมาเยอะๆนะฮะก็จะเห็นเนี่ยที่มัน เงยหัวขึ้นมาในช่วงหลังเนี่ยอันนั้นอ่ะมาจากเรื่องของค่าครองชีพที่ขึ้นนะครับ และยิ่งในสภาวะที่แบบรายได้เขาไม่ค่อยโตเนี่ยการที่จะปล่อยให้เงินเฟ้อมันวิ่งเนี่ยมันจะกระทบชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนี่ยอย่างมีนัยยะ เรื่องที่สองที่ต้องดู เรื่องที่เตาถ้าว่าไปแล้วก็เป็นหัวใจนะฮะคือแบบถ้าดูแลเรื่องเสถียรภาพราคาดูแลเรื่องรายจ่ายเรื่องเรื่องค่าครองชีพไปได้แล้วเนี่ยมันโตเนี่ยยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นนะฮะต้องดูแลเรื่องรายได้ ต้องให้มีรายได้เนี่ยกลับมาโตและโตได้อย่างยั่งยืน โตได้อย่างยั่งยืนในความหมายก็คือว่าก็ต้องมาจากเรื่องของประสิทธิภาพมาจากผลิตภาพของแรงงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะ มันจะมาจากแบบ มาตรการเชิงสวัสดิการชั่วคราวชั่วคราวอะไรเนี่ยมันอาจจะช่วยได้แต่เป็นช่วงระยะสั้นนะฮะและอาจจะมีความจำเป็นแต่มันจะไม่ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนมันจะไม่ช่วยให้ปิดแกปไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้อย่างถาวรเนี่ยได้อย่างยั่งยืน ก็เลยการที่จะเพิ่มรายได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะเป็นยังไงเนี่ยเป็นเป็นเรื่องจำเป็นนะครับซึ่งเป็นที่มาอีกนะทำไมถึงทางธปท.เองเนี่ยมักจะเห็นว่าตอนที่เราพูดอะไรเนี่ยเราก็จะบอกว่าเออเรื่องสำคัญเนี่ย คือการที่ต้องให้ความสำคัญเนี่ยกับการที่จะปฏิรูปและปรับเรื่องของโครงสร้างเนี่ย เอ่อเอ่อให้ให้เพิ่มนะฮะประสิทธิภาพของแรงงาน เพราะการเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงานเนี่ยเป็นวิธีเดียวนะฮะที่จะสร้างรายได้ให้คนเนี่ยที่มันสามารถที่จะโตได้อย่างยั่งยืนนะฮะ เพราะถึงแม้ค่าจ้างมันเกิดขึ้นขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าประสิทธิภาพมันไม่เพิ่มอ่ะมันก็ไม่ยั่งยืนอยู่ดีเพราะว่าผู้ประกอบการก็ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าจ้างที่มันสูงขึ้นถ้าประสิทธิภาพมันไม่เพิ่มขึ้นนะมันเป็นอะไรมัน มันเป็นอีกอ่ะมันเป็นอะไรที่มัน มันมีความยั่งยืนถ้าไปทางด้านนั้น และบทบาทของธปท.นะฮะในเรื่องนี้คืออะไรนะฮะเราอาจจะไม่ได้เป็นตัว บทบาทหลักนะฮะในเรื่องของฝั่งรายได้แต่เราก็ทำในส่วนของเรานะฮะ ในฝั่งการเงินนะที่คิดว่าจะช่วยในเรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของการที่จะที่สำคัญนะครับก็คือ การวางนะฮะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆการเงินนะฮะให้ได้ พยายามให้กลไกการเงินนะฮะ ระบบสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยทำงานนะครับให้คนเนี่ยสามารถเนี่ย เข้าถึงสินเชื่อนะครับได้ ซึ่งอันนี้ก็ทราบดีนะว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับก็มีปัญหา นะที่เราเห็น ในเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อนะฮะ เราเห็นนะครับว่าในภาพรวมอีกในองค์รวมนะฮะตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยก็เห็นว่า สินเชื่อนะครับมีการเติบโตนะครับในภาพรวม แต่มีอีก ในไอ้ตัวเลขภาพรวมที่มันดีเนี่ยนะฮะมันซ่อนนะฮะ บางกลุ่มนะฮะหลายกลุ่มที่มีปัญหาในการเข้าถึงสินเชื่อนะฮะ ช่วงหลังที่เราเห็นนะครับที่ชัดเจนเนี่ยและเป็นห่วงเป็นพิเศษเนี่ยก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะฮะ กลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยบ้านเราเนี่ยมีปัญหาในการเข้าถึงสินเชื่อมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะถ้าดูเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยอัตราการเติบโตสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เนี่ย drop ลงนะฮะ ช่วงโควิดเนี่ยด้วยความที่มีมาตรการออกมาเป็นพวกพรกต่างๆพรก soft loan พรกสินฟื้นฟูอะไรต่างๆเนี่ยก็ อัดนะฮะสินเชื่อเข้าไป เอส เอ็ม อี ทำให้สินเชื่อมันกลับโตขึ้นมา แต่ตอนนี้มันเริ่มกลับเข้าไปสู่สู่เทรนด์เดิมแล้วก็คือเริ่มที่จะ ติดลบอีกละการเติบโตของสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่ทางทางธปทเองแล้วก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงคลังที่ที่ที่จะสนใจและก็รับเรื่องนี้ไปทำต่อเนี่ย ที่ที่เราคิดว่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะ ช่วยบรรเทาปัญหาตรงนี้ในการเข้าถึง สินเชื่อของ เอส เอ็ม อี เนี่ยคือ การที่จะมี หน่วยงานนะฮะที่จะมาช่วยเรื่องของการค้ำประกันนะฮะสินเชื่อในในรูปแบบที่มันยืดหยุ่นกว่าที่เรามีอยู่ปัจจุบันผ่านกลไกบสยนะครับและทำได้อย่างต่อเนื่องกว่า เพราะว่าเพราะว่าวิธีอีกที่จะสร้าง จะลดปัญหาเนี่ยอย่างยั่งยืนเนี่ยคือคือจะลดความเสี่ยงนะฮะ ของสถาบันการเงินต่างๆในการปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี นะคือถ้าเราจะไปแบบไปอีกอะไป เหมือนไป ขอความร่วมมือไปช่วยผลักดันขับเคลื่อนให้เนี่ยสถาบันการเงินเขาปล่อยอะไรเนี่ยช่วงนึงมันก็อาจจะได้สักอีกช่วงวูบหนึ่งอะแต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างมันจะไม่ยั่งยืนนะและวิธีที่จะทำให้มันยั่งยืนเนี่ยก็คือก็ต้องลดความเสี่ยงให้เขาซึ่งวิธีที่ลดความเสี่ยงให้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือมีกลไกค้ำประกันนะฮะ ที่ผมขออภัยทับศัพท์นะที่เราพยายามเรียกว่าเป็น General Credit Guarantee Facility ที่จะช่วยนะครับในเรื่องนี้ได้ช่วยให้มันเดินได้ต่อเนื่องครับ ไอ้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินอื่นที่เราทำนะฮะก็เหมือนที่เราใช้กันแล้วคุ้นเคยกันทุกวันนี้เราคิดว่ามันช่วยมีบทบาทสำคัญในการสร้างโอกาสให้คน ก็คือไอ้โครงสร้างพื้นฐานในแง่ของดิจิทัลนะฮะ เรื่องระบบ payment ต่างๆนะฮะที่เราคุ้นเคยพร้อมพงพร้อมเพย์นะฮะทำให้ไอ้การ จับจ่ายใช้สอยนี่มันสะดวกขึ้นนะฮะ เราคิดว่าตัวนี้มันเป็นตัวสำคัญในการสร้างโอกาสนะแล้วก็เห็นเรื่องของ e-commerce e-commerce อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น คนโอกาสต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่จะมีการ วางนะฮะพื้นฐานทางการเงินที่มีต้นทุนที่ถูกนะฮะ แล้วก็เข้าถึงนะฮะประชาชนในในวงกว้าง นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำที่จะช่วยเรื่องของรายได้ต่อเนื่อง ให้ให้รายได้ที่มันโตอย่างต่อเนื่องแต่อย่างที่เรียนนะฮะเรื่องนี้มันปัญหาที่ใหญ่นะฮะมันมีหลายมิติ มันมีปัญหาเชิงโครงสร้างหลายอย่างที่เราต้องทำนะครับซึ่งมันก็ต้องต้องอาศัยนะความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะฮะไม่ใช่เฉพาะจากภาคการเงินหรือจากธปทเอง นะ และสามหนีไม่พ้นนะฮะ ที่จะแก้ปัญหาเนี่ยช่วยให้นำไปสู่เรื่องการดีดีก็ต้องแก้ปัญหาหนี้สินนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนนะปัญหาหนี้สินเนี่ยมันอยู่กับเรามานานมากนะครับเอ่อไอ้หนี้สินครัวเรือนเนี่ยก็สูงมานานนะฮะเอ่อทางธปท.ก็ได้เอ่อเอ่อ เตือนนะฮะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เตือนมันก็เตือนไปอีกแค่นั้นนะหนี้สินก็โตไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มาเร่งเอาสูงเป็นพิเศษในช่วงโควิดนะครับ เอ่อเอ่อมาสูงถึงระดับที่มันอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อ จี ดี พี นะซึ่งมันสูงกว่าที่ระดับที่ ควรมีอยู่สำหรับเสถียรภาพของประเทศถ้าเราดูต่างประเทศเกณฑ์ที่เขาจะมักจะใช้ตัวเลขที่เขาอยากเห็นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะ แต่ถ้าเราอยากจะเอาลงไปอย่างนั้นนะเอาลงเอาอยากจะให้มันลงเร็วเกินไปแรงเกินไปก็ไม่ดีทำไปอย่างนั้นทุกอย่างก็จะสะดุด นะเลยโจทย์ของเราเนี่ยถึงบอกก็ต้องทำให้การเติบโตของสินเชื่อเนี่ยนะฮะมันยังมันยังโตอยู่ได้นะแต่โตอย่างอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะเพื่อไม่ให้ทุกอย่างเนี่ยมันสะดุด สิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือของหน้าเห็นหนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เพราะอย่างเงี้ยเราก็รู้มันไม่ยั่งยืนและท้ายสุดมันก็จะจบไม่ดี อารมณ์แบบสไตล์ที่เราเห็นเมื่อปี สี่สิบ ที่เราผ่านมาแล้วนะฮะ แต่เราอยากจะเห็นเนี่ยการเติบโตเนี่ยเติบโตในระดับที่มันที่มันเหมาะสมนะครับ ไม่เร็วเกินไปนะฮะแต่ในทาง กลับกันก็คือไม่ช้าเกินไปเพราะทุกอย่างไปเหยียบเบรกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเร็วและแรงเกินไปเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะสะดุดนะครับ เลย ภาพนะฮะเรื่องของหนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการที่จะดูแลเนี่ยไอ้เรื่องของหนี้ใหม่เนี่ยจะให้มันโต move ในระดับที่มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะหนีไม่พ้นก็ต้องแก้ ความเก่าหรือหนี้เก่าที่มีอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันที่เราได้ทำแล้วก็ได้ดูมาโดยตลอดนะในช่วงโควิดเราก็มีมาตรการต่างๆนะฮะที่จะช่วยให้แบบมีการปรับโครงสร้างหนี้มาตรการที่เราเรียกกันว่าฟ้าส้มอะไรต่างๆแล้วตอนนี้เราปรับนะฮะ มาตรการที่เราเรียกว่าการให้สินเชื่อเป็นธรรมนะฮะหรือเรียก responsible lending ซึ่งจริงๆการให้สินเชื่อเป็นธรรมเนี่ยมันเป็นวิธีที่เราจะพยายามแก้ปัญหาการ ที่มีหนี้สินที่สูงเนี่ยอย่างเป็นระบบและค่อนข้างครบวงจร ตั้งแต่แรกเริ่มการก่อหนี้นะครับว่าอย่าให้มีโฆษณาแบบในเชิงที่แบบชักชวนจน เกินไปไม่ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ เอ่อคนมากู้ดูเหมือนว่าแบบจ่ายเท่านี้บาทเองแต่ไม่บอกว่าจริงๆแล้วการจ่ายเท่านี้เองเนี่ยดอกมันสูงมากๆมันฝังอยู่เยอะนะครับ การให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับการที่จะให้การศึกษานะครับความองค์ความรู้นะฮะกับผู้กู้เหมือนที่ได้ฉายในวิดีทัศน์ที่ก่อนมาก็ที่ได้ฉายมาก่อนหน้านี้ให้คนเห็นนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาในเรื่องของการที่อย่าให้คนเนี่ยก่อหนี้แต่ once ที่ก่อหนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเริ่มเริ่มมีปัญหานะฮะเราก็มีในส่วนหนึ่งของมาตรการเนี่ยก็คือต้องการให้มีการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ทั้งก่อนที่คนเป็นปัญหาแล้วก็ทั้งหลังที่มีปัญหา คิดว่ายังไงเนี่ยองค์ประกอบสำคัญของการแก้ปัญหาเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของการที่จะมีการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ซึ่งเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญของของ มาตรการเนี่ยในเรื่องของ อาร์ แอล ของเราที่เราทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยในเวทีเสวนานะฮะก็จะมาเจาะนะครับว่าเราทำอะไรเนี่ยในเรื่องของฝั่งที่เป็นเอ่อเรื่องที่ ที่น่าจะมีนัยยะที่สุดนะครับกับภาคอีสานก็คือเรื่องของการที่จะแก้นะครับหนี้ของเกษตรกรในภาคอีสาน ก็เลยเอ่อเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วก็ จอบอกแล้วผมหมดเวลาไปแล้วเนี่ยนะก็อยากจะขอแค่ให้ ย้ำอีกทีว่าไอ้ วันนี้เสวนาเรานะฮะหัวข้อเรานะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหนี้นะฮะแต่การที่เราจะ แก้ปัญหาหนี้ได้เนี่ยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะได้ฟังนะฮะจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยว่าองค์ประกอบการสำคัญของการแก้หนี้ได้เนี่ยมันมีอะไรเนี่ยแต่ก็อยากจะฝากไว้ว่าไอ้การที่จะแก้หนี้ได้เนี่ยอย่างยั่งยืนนะฮะอย่างให้ครบและอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะว่าต้องดูมิติอื่นให้ครบก็ต้องดูมิติเรื่องของรายจ่ายครับเอ่อแล้วก็รายได้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ การดูแลเรื่องของหนี้ ครับก็ขอบคุณมากครับ